สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ สัญญาณเตือนภัยที่บ่งบอกว่าคุณกำลังขาดวิตามิน B1 มีอะไรบ้างห้ามพลาดค่ะ วิตามิน B1 หรือว่าไทอามินนะคะ ก็จะทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมันนะคะ เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายค่ะ ทำให้ร่างกายนะคะ มีแรงและก็พลังที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆได้ อีกทั้งนะคะยังช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจและทางเดินอาหารด้วยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายคนเราก็จะมีวิตามิน B1 สะสมอยู่ในร่างกายค่ะ โดยเฉพาะในกล้ามเนื้อ สมอง หัวใจ ตับ และไตนะคะ ซึ่งหากเกิดภาวะขาดวิตามินเมื่อใดนะคะ วิตามิน B1 ที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อ สมอง หัวใจ ตับ และไตนะคะ ก็จะถูกดึงออกมาใช้ค่ะ ซึ่งเมื่อใช้จนหมดแล้วนะคะ ก็จะเริ่มปรากฏอาการต่างๆตามมา เช่น เป็นโรคเหน็บชานะคะ ซึ่งภาวะขาดวิตามิน B1 นี้นะคะ หากเกิดกับเด็กทารกยิ่งต้องระวังค่ะ เพราะอาจจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตค่อนข้างสูงค่ะ หากร่างกายขาดวิตามิน B1 นะคะ ก็จะมีอาการต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. เบื่ออาหาร 2. ปวดน่อง 3. ชาปลายมือปลายเท้า และอาจจะรู้สึกแปลบๆร่วมด้วยค่ะ 4. แขนขาอ่อนแรงนะคะ 5. ท้องอืด ท้องผูก 6. อ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายนะคะ 7. อารมณ์แปรปรวน 8. ปัสสาวะน้อยลงนะคะ 9. หัวใจเต้นผิดจังหวะ 10. หอบแล้วก็มีอาการเหนื่อยนะคะ 11. น้ำหนักลด 12. หัวใจล้มเหลวค่ะ 13. เป็นตะคริวบ่อยนะคะ หากขาดวิตามิน B1 ในปริมาณที่มากนะคะ ก็อาจจะมีอาการทางระบบประสาท เช่นตากระตุกนะคะ ตาเหล่ เดินเซ แขนขาชานะคะ อาเจียน และอาจจะมีผลกระทบไปถึงการทำงานของระบบหัวใจค่ะ จนทำให้เกิดอาการหอบ เหนื่อย เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว จนถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ และหากมีเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเช่นไตวายได้ค่ะ สำหรับคุณแม่นะคะที่มีภาวะขาดวิตามิน B1 ก็อาจจะส่งผลต่อลูกน้อยที่มีอายุประมาณ 2-3 เดือนค่ะ ที่กินนมแม่ด้วยนะคะ เพราะทารกนะคะอาจจะได้รับวิตามิน B1 ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายตามไปด้วยค่ะ โดยหากทารกนะคะมีอาการหน้าเขียว หอบเหนื่อยนะคะ ตัวบวม หัวใจเต้นเร็วนะคะ ร้องเสียงแหบนะคะ หรือไม่มีเสียง อาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าทารกนั้นนะคะ ขาดวิตามิน B1 ค่ะ ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ อาจจะส่งผลทำให้เด็กเสียชีวิตได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ สาเหตุที่ทำให้ร่างกายนะคะ ขาดวิตามิน B1 ก็คือ 1. รับประทานอาหารที่มีสารอาหารไม่ครบค่ะ 2. ทานอาหารที่ไปทำลายวิตามิน B1 3. คุณแม่ที่ให้นมบุตร หรือว่าผู้ที่ทำงานหนักนะคะ ร่างกายก็อาจจะมีการเผาผลาญมากขึ้นค่ะ อาจส่งผลทำให้ร่างกายนะคะ ขาดวิตามิน B1 ได้ค่ะ 4. สำหรับผู้ที่มีอาการท้องร่วงนะคะ เป็นโรคตับแข็ง หรือกำลังใช้ยาขับปัสสาวะนะคะ อาจจะมีภาวะร่างกายดูดซึมวิตามินจากลำไส้ได้น้อยลงค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ขาดวิตามิน B1 ได้ค่ะ 5. ผู้ที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังนะคะ ผู้ที่มีภาวะเครียด หรือผู้ที่มีภาวะการทำงานของต่อมไทรอยด์หนักๆนะคะ ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการขาดวิตามิน B เช่นกันค่ะ ร่างกายนะคะจะได้รับวิตามิน B ได้จากการรับประทานธัญพืชนะคะ ข้าวโพด ข้าวซ้อมมือ ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ ลูกเดือย ซีเรียลนะคะ รวมทั้งเนื้อหมู ไข่แดง ตับ โยเกิร์ต นม มันฝรั่ง ส้ม มะเขือเทศ และก็ถั่วชนิดต่างๆค่ะ ส่วนอาหารนะคะที่ต้านการรับวิตามิน B1 นะคะเข้าสู่ร่างกาย เช่น ข้าวขัดสี มันสำปะหลัง เมี่ยง หมากพลู ชา ปลาร้า ปลาน้ำจืด หอยลาย หอยแมลงภู่ หอยกาบ อาหารดิบๆ เช่น กุ้งดิบ เนื้อสัตว์ดิบนะคะ หากร่างกายรับประทานอาหารต่างๆเหล่านี้เข้าไปมากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายมีโอกาสเกิดภาวะขาดวิตามิน B1 ได้เช่นกันค่ะ ภาวะขาดวิตามิน B1 นะคะ เราสามารถป้องกันได้ด้วยการรับประทานอาหารที่มีวิตามิน B1 อยู่สูงค่ะ และควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ไปทำลายวิตามิน B1 ที่สำคัญนะคะ ควรรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin DIY ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ